จริงๆมิ้งชอบภาคใต้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาสุราษฎร์แบบจริงจัง คือมาทัวร์มาเที่ยวแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย ก็ตื่นเต้นนะว่าเราจะได้เจออะไรบ้าง เพราะทุกที่ไม่เคยไปเลยค่ะ
ก็มีความสุขทุกครั้งค่ะที่ได้มาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนราชประภาสะพานแขวนรูปหัวใจ ธรรมชาติก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสท on TV ซีซั่นที่ 3 มิ้งค์ ยูมิโกะสุชิยะค่ะ
ป๊อปพลอยณภัทรคุณาเตสวัสดิ์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ได้มาเป็นพิธีกรรายการเป็นครั้งแรกด้วย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะพามาเที่ยวกันที่ภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาในธีมเส้นทางธรรมสวรรค์บนดิน ซึ่งมิ้งก็มีพี่ป๊อปนะคะ เป็นเจ้าถิ่นจะพาเที่ยวในวันนี้ด้วย
ป๊อปยินดีมากๆเลยค่ะพี่มิ้งป๊อปรับประกันเลยค่ะว่าทริปนี้จะต้องสนุกแน่นอนค่ะจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้ป๊อปขอพาพี่มิ้งไปเที่ยวกันที่เขื่อนราชประภาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเขาศกค่ะที่มีจุดน่าสนใจภายในเขื่อนได้แก่เขาสามเกอเป็นเขาหินปูนสามหน่อที่ตั้งเรียงกันอยู่กลางน้ำและถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขื่อนราชประภาอีกด้วยค่ะ เปิดทริปมาป๊อปขอพาพี่มิ้งนั่งเรือเที่ยวกันก่อนเลยค่ะพร้อมไหมคะพี่มิ้ง
พร้อมแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวป๊อปถ่ายให้ค่ะพี่มิ้ง
เขื่อนราชประภาเนี่ยเราไปกันช่วงเช้าตรู่แบบเช้ามากเลย มิ้งรู้สึกว่าสิ่งที่มิ้งชอบคืออากาศที่ดี แล้วก็ต้นไม้เยอะมาก สภาพแวดล้อมดีอะวิวตรงนั้นมันดีแบบเวอร์มากเลยอะเราเหมือนกับว่ายืนอยู่ข้างบนแล้วเรามองลงไปเห็นภูเขาเห็นแม่น้ำกว้างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า มันได้ผ่อนคลายทั้งๆที่เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
โหยท่าเรือตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยน้องป๊อป
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือนะคะเดี๋ยวเราจะลงเรือไปชมเขาสามเกลอกันค่ะพี่หมิง
บรรยากาศรอบด้านมิงนะคะ จะล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ ต้นไม้เขียวชอุ่มปกคลุมพื้นที่เขา และน้ำทะเลสีเขียวมรกตที่เกิดจากแร่ธาตุของหินปูนทำให้น้ำยังคงความใสไม่เน่าเสีย เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะเขาสามเกลอสวยไหมคะพี่มิ้ง
สวยมากเลยน้องป๊อป อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเช็คอินจุดไฮไลท์เลยนะคะ ที่ใครมาล่องเรือกินลมชมวิว แล้วก็จะต้องแวะมาตรงนี้นะคะ ถือว่าปังมากเลยนะตรงเนี้ย
ใช่
และเขาสามเกลอคือสวยแบบ สวยเกินความคาดหมายไปมากอะมิงว่ามันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วมัน Amazing Thailand สุดๆเลยอะ แล้วก็ได้เหมือนกับได้นั่งเรือด้วยนะคะ นอกจากความสวยงามของปลายทางแล้วระหว่างทางมันสวยมาก เมื่อสักครู่เราไปที่เขาสามเกลอมาใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
ค่ะ แพนางไพค่ะซึ่งให้บริการด้านที่พักของอุทยานแห่งชาติเขาสกค่ะพี่มิ้ง
และข้างหน้าเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะคะ หน้าแพล้อมรอบด้วยภูเขาทุกทิศทางเลย
และที่นี่นะคะยังมีปลาตะเพียนหางแดงและนักท่องเที่ยวยังสามารถให้อาหารปลาได้อีกด้วยค่ะพี่มิ้ง
หรอ งั้นทางไหนอะนำทางไปเลย
ใช่ค่ะ ไปเลยค่ะพี่มิ้ง
บ้านพักก็เก๋นะ คือคิดว่าถ้าครั้งหนึ่งมีโอกาสได้มาค้างอะไรแบบนี้ก็อยากมานะคะ เพราะเห็นน้องป๊อปเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบเป็นพัดลมด้วย มีอากาศธรรมชาติ คิดว่าบรรยากาศตอนกลางคืนน่าจะแบบ เงียบๆแล้วก็น่าจะสวยดีค่ะ โอ้ยบรรยากาศแพมันดีมีความสุขมากเลยค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราสองคนจะต้องนั่งเรือกลับเข้าฝั่งกันค่ะท่านผู้ชม
แต่ยังมีอีกหลายที่เลยนะคะ ในสุราษฎร์ธานีที่เราทั้งสองคนอยากจะพาทุกคนไปรอชมกันได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะทางด้านหลังของเรานะคะ คือสะพานแขวนเขาเทพิทักษ์หรือว่าสะพานแขวนเขาพังค่ะ จะอยู่ใกล้กับเขื่อนราชประภานะคะ มีระยะทางความยาวประมาณ 120 เมตรด้วยกัน ออกแบบให้เป็นสลิงยึดกับเสาค่ะ ปูด้วยระแนงเหล็กส่วนด้านหลังนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เป็นภูเขารูปหัวใจหรือว่าภูเขาเทพิทักษ์นะคะ สามารถมองเห็นจากบนสะพานได้เลย
และระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติด้านล่างของเราก็จะเป็นคลองพระแสง เหมาะสำหรับคนที่ชอบท้าทายความสูงมากๆเลยค่ะ
ทุกคนเห็นภูเขาด้านหลังนั้นไหมคะ
เรียกกันว่าภูเขารูปหัวใจค่ะ Amazing สุดๆไปเลยค่ะ
ก็รู้สึกชอบที่นี่นะคะ คือเมื่อกี้ได้ไปเดินด้วย แล้วมันก็จะมีความแบบเวลาเดินมันจะมีความขย่มหยึงๆนิดนึงอ่ะ แล้วพอมองข้างล่างอ่ะ คือหนึ่งสวยก็สวย แต่ถามว่ากลัวไหม <laughs> ก็กลัวด้วยมันมีความเสียวอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของที่นี่ แล้วพอเหมือนเรามองไปรอบๆอ่ะ มันก็จะเป็นป่าหมดเลย และด้านล่างก็เป็นน้ำ แต่พอมองไปไกลๆ คือเราก็จะเจอแบบภูเขารูปหัวใจอย่างเงี้ยมินว่ามันเป็นอะไรที่มันหาไม่ได้ที่ไหน มันสวยมากค่ะ
เราจะไปกันอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะพี่มิ้ง
อุ้ยชอบเลยน้องป๊อปอะไรที่เป็นแบบว่าธรรมชาติและสวยๆแบบนี้นะ
ได้
ไปน้องป๊อปนำไปเลย
ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดและด้านข้างของพวกเรานะคะ ก็คือพี่บอย
จะรบกวนพี่บอยพาเราสองคนเที่ยวหน่อยนะคะวันนี้
ได้ครับ เชิญครับ ก่อนจะมาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอะครับผู้นำชุมชนนะครับ ชื่อว่าท่านสุจินต์นาคบำรุงนะครับตอนนั้นท่านก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ว่ามีวิสัยทัศน์เนี่ยก็เลยได้มีการพัฒนาพื้นที่โดยการที่ว่าขอกำลังชาวบ้านนะครับมาช่วยดูแลพื้นที่ป่าแล้วก็มีการสร้างฝายแก้มลิงเพื่อที่จะเป็นฝาย กันน้ำให้พื้นที่ด้านล่างที่นี่จะมีกฎระเบียบกฎเหล็กเยอะมากนะครับจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่เดียวครับที่มีกฎเยอะที่สุดนะครับห้ามนำมาสิ่งของ ต้องห้ามเข้าด้านใน
ค่ะก็คือจะมีกระดาษ
กระดาษทิชชู่ทุกชนิดครับอาหารทุกชนิดครับอาหารเนี่ยสำคัญมากครับถ้าว่า นักท่องเที่ยวนำเข้ามาทานแล้วอ่ะ คือคนไทยเราอ่ะใจบุญเหลือแล้วเอาไปไหนครับก็ให้ปลากิน
ก็อยู่แถวนี้
ลิงก็ไม่ใช่ก็มันจะกลายเป็นขยะหมักหมมทำให้เกิดน้ำเสียครับ ถึงแล้วนะครับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับเป็นสถานที่เล่นน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทยที่หนึ่งครับ
แล้วพี่บอยที่นี่ยังมีกิจกรรมอะไรให้กับนักท่องเที่ยวเที่ยวบ้างคะ
กิจกรรมหลักของที่นี่เลยนะครับจะมีพายเรือชมธรรมชาติแล้วก็บางท่านไม่ลงน้ำก็คือนั่งเอาเท้าแช่น้ำให้ปลาตอดเท้าเล่นก็ได้ครับ
ได้ยินว่าพี่บอยบอกว่ามีล่องเรือด้วยพาเราไปล่องเรือหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยไปพายเรือกันครับบรรยากาศดีครับตอนนี้ไม่ร้อนมากครับ เส้นทางเรือนะครับจะมีต้นไม้นะครับเนี่ยเราเห็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยครับก็เนี่ยอย่างต้นนี้ชื่อว่าต้นสูกนะครับจะเป็นไม้มงคลของชาวอินเดีย แล้วก็ในน้ำนะครับมองดีๆนะครับเราจะเห็นปลาหลากหลายสายพันธุ์
เมื่อกี้ล่องเรือมาชิลมากแล้วก็น้ำอ่ะใสแจ๋วเลยคืออย่างหนึ่งที่มิ้งเห็นคือการอนุรักษ์ของที่นี่เขาการที่เขาห้ามมนุษย์นำสิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามาที่จะต่อผลเสียต่อธรรมชาติเนี่ยค่ะมันเป็นข้อดีที่ทำให้เราเห็นว่าธรรมชาติจริงๆที่ไม่มีมนุษย์ทำลายอ่ะมันสวยขนาดไหนแล้ววันนี้ก็ได้มาเห็นจริงๆ เมื่อคืนพักผ่อนเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยรู้เลยว่าต้องใช้พละกำลังเยอะที่สุด และในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ
ที่นี่คืออุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาค่ะ ศาสนสถานที่สำคัญของที่นี่คือเจดีย์ลอยฟ้ามีทั้งหมด 6 องค์ด้วยกัน และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ทุกองค์ค่ะ ซึ่งเจดีย์ลอยฟ้านั้นอยู่บนเขา และจะต้องเดินเท้าขึ้นไปเพื่อชมและสักการะค่ะ
นอกจากจะเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพบูชาของคนทั่วไปแล้ว ในส่วนของศิลปกรรมสถาปัตยกรรมก็ยังสวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านหลังของมิงนี่ค่ะจะเป็นซุ้มประตูโบราณ 9 ยอด ชื่อซุ้มประตูว่าพุทธาวดี เวลาที่มีใครมาที่นี่เป็นนักท่องเที่ยวมาเช็คอินนะคะ จะต้องไม่พลาดจุดนี้เลยค่ะเพราะสวยงามมากจริงๆ ตอนนี้เราอยู่หน้าทางขึ้นเจดีย์องค์ที่ 2 นะคะ เจดีย์พุทธศิลาวดี หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่ขึ้นไปเจดีย์องค์ที่ 1 หรอ เจดีย์องค์ที่ 1 เจดีย์ร้อยยอดพระธาตุพันองค์ ตอนนี้บันไดชำรุดอยู่นะคะ เราสองคนก็เลยจะขึ้นไปเจดีย์องค์ที่ 2 แทน พร้อมไหมป๊อป
พร้อมค่ะ ลุยกันเลยค่ะ
เจดีย์องค์ที่ 2 พุทธศิลาวดี ก่อสร้างด้วยศิลาแลงจากเมืองกำแพงเพชร ด้านหน้าองค์เจดีย์มีสระบัวเล็กๆ มีพระพุทธรูปสีทิศด้วยล่ะค่ะ เจดีย์องค์ที่ 3 นะคะ ชื่อว่าพุทธราชาวดี ซึ่งแปลว่าเจดีย์แห่งพระราชา สร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายรัชกาลที่ 9 ค่ะ
ที่นี่คือเจดีย์องค์ที่ 4 นะคะ มีชื่อเรียกว่าพุทธนครกลางหาว มีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงใจกลางเจดีย์ค่ะ และมีเจดีย์องค์เล็กๆนะคะ ลายล้อม
จากเจดีย์องค์ที่ 4 ที่เราผ่านมาใช่ไหมพอเดินไปเจดีย์องค์ที่ 5 องค์ที่ 6 เขาก็จะมีสะพานคอนกรีตแบบนี้ด้วย เจดีย์องค์ที่ 5 ค่ะ ชื่อว่าพุทธสหัสวดี เจดีย์สีขาวทรงประยุกต์โบราณ ภายในก่อด้วยอิฐจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเจดีย์องค์เล็กๆ อยู่ใจกลางด้วยค่ะ
ที่นี่คือเจดีย์องค์ที่ 6 นะคะ ชื่อว่าพุทธธาราวดีค่ะ มีพระอุปคุตอยู่ใจกลางเจดีย์เป็นทรงโบราณ สร้างด้วยอิฐจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แถมด้านบนนะคะยังมีลักษณะเป็นอควาเรียมแล้วก็มีหอระฆังขนาดใหญ่ด้วยค่ะ การที่มิ้งไม่ได้เดินขึ้นเขามา2 ปีแล้วอะนี่คือครั้งแรกนะคะแล้วก็ขึ้นมาสูงพอสมควรเลยแล้วถามว่าพอขึ้นมาถึงข้างบนอะพอเรามองลงไปข้างล่างมันสวยมากมันหายเหนื่อยค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งที่มิ้งชอบมากคือซุ้มประตูตอนแรกที่มิ้งเห็นนะมิ้งรู้สึกว่าภาพนี้มันคุ้นจังเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนมาแล้วก็เลยนึกออกว่าอ๋อน่าจะเคยเห็นใน magazine สักอย่างหนึ่งที่เป็นบล็อกเกอร์ต่างประเทศเขาถ่ายแล้วตอนที่หมอกลงแสงกระทบอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากเลยวันนี้ก็โชคดีที่ได้มาเห็นด้วยตาของตัวเองค่ะแล้วมันก็สวยแบบนั้นจริงๆและอยู่ในประเทศไทยเราด้วย วันนี้ต้องขอบคุณป๊อปนะที่พามิงเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ก็คือมิงได้ไปที่ใหม่ๆได้ไปทำอะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ป๊อปยินดีมากๆเลยค่ะพี่มิ้ง เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าที่มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่าลืมบอกป๊อปนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ป๊อปขอฝากอนุสารณ์อสทด้วยนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @อสท หรือทางเว็บไซต์ osth.co และฝากกดติดตามช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok และ YouTube ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ มิ้งค์ ยูมิโกะ สุชยะ
ป๊อปพลอยณภัทรคุณาเตสวัสดิ์
และรายการอสท on TV ต้องขอลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าจะมีพิธีกรคนไหนมาพาคุณผู้ชมเที่ยวรอติดตามได้เลยค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง 9 กด 30 ค่ะเพราะทุกการเดินทาง
คือโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
สร้างได้ไม่ต้องรอสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เที่ยวสุราษฎร์ครั้งนี้ก็ประทับใจมากค่ะคือก่อนหน้านี้เป็นจังหวัดที่อยากมาหลายครั้งแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาสักทีครั้งนี้พอได้มาถึงแล้วก็ได้ไปแต่ละที่คือเป็นที่ที่แบบ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นที่ที่เรียกว่า must go ในการมาสุราษฎร์อย่างนี้ละกันก็ประทับใจและคิดว่าจากการมาครั้งนี้ครั้งหน้าจะกลับมาอีกแน่นอน
อสท on TV อสท on TV Come on baby อสท on TV Come on baby อสท on TV.